ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชม ทุกท่าน ที่เข้ามาชมคลิป ของขุนเดช กล้วยป่าด่าง นะครับ ผมเรียกกล้วยป่าด่างก็แล้วกันนะครับ กล้วยป่าเนี่ย บางคนบอกว่า กล้วยป่าลายพรางกล้วยป่า นู่นกล้วยป่านี่ลายทหาร ลายเสือพรานอะไรต่ออะไรแต่ของผมนี่ผมเรียก กล้วยป่า แดง นะฮะ กล้วยป่าลายแดง ผมจะเรียกแบบนี้เลยนะครับเพราะว่า ลายของผมนี่ กล้องซูมมาที่ใบนะครับนี่คือแขนงของมันนี่คือต้นใหญ่ นะครับนี่คือต้นใหญ่นะครับนี่คือแขนงที่แตกขึ้นมาเนี่ย มันจะมีสีแดงนะลายนี้จะแดงยังไงก็แดงนะก้านก็แดงแต่ว่า มันก็ไม่ได้แดงมากเกินไปแต่ก็คือแดงไงนะหงายดูใต้ใบนะ ใต้ใบก็เป็นแดงอย่างนี้นะบนหลังใบก็แดง นี่ก็แดงออกมาใหม่ๆก็แดงนะฮะ เก่าๆก็มีลายแดงนะฮะอันนี้มี ทั้งหมด1 2 3 4 5ทั้งหมดมี5ใบนะฮะ5ใบนี่ดูให้ดีนะครับอันนี้ใบรอง
ยิ่งออกยิ่งแดง
ยิ่งออกมามันก็ยิ่งแดงมาฮะดูข้างใต้กล้องหงายกล้องดูฮะนะแดงเห็นไหม มันแดง นะครับเพราะฉะนั้นผมเรียก กล้วยป่า หรือกล้วยเถื่อนแดงนะฮะ ด่างแดงด่างแดงก็แล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของผมเนี่ย ถ้าเกิดอยากจะปลูกกล้วยมือใหม่นะ เราไปดูกล้วยต้นเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆเนี่ย ผมว่า ขอร้องเถอะนะ มันไม่ใช่เรื่องที่จะไปต้องตรงนั้นแต่ว่า หากว่ามีทุนมากๆก็ได้อยู่นะฮะมันเป็นเรื่องของความสุข ของแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันอันนี้ก็มาดูต้นเล็กของผมเนี่ย ต้นนี้มันมีง่าวอยู่ นะง่าวอยู่ก็ประมาณโตละโตหน่อย โตกับเท่าถ้วย แกงถ้วยก๋วยเตี๋ยวอะนะ ผมก็มาฝังไว้ก็มันขึ้นออกมา อันนี้คือ ใบหนึ่งอันนี้ใบที่สองอันนี้ยอดแตกออกมานะใบที่สามอันนี้เขาจองแล้วนะครับ อันนี้นะคุณหนุ่มจาก อุบล เขาอยากจะได้แต่ผมให้ไม่ได้เพราะว่าเขาจองกันไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือด่างแดงเหมือนกันเนี่ยกล้วยป่าด่างแดงนะ ผมมีหลายต้นปลูกเอาไว้หลายต้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมือใหม่ที่อยากจะได้กล้วยป่าด่างแดงนะ ก็ ก็มาพูดมาคุยกันนะฮะมันจะมีเบอร์โทรของผมนะครับ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรขึ้นอยู่ที่หน้าคลิป เดี๋ยวให้มือกล้องก็ทำให้มีเบอร์โทร นะขึ้นอยู่ที่หน้าคลิปนะใส่เบอร์โทรไปแล้วก็ติดต่อเข้ามานะครับ เผื่อที่อยากจะได้กล้วยป่าด่างแดงเนี่ยลักษณะเนี้ยมันจะด่างแดงลักษณะเนี้ย ฮะเดี๋ยวผมมีอีกต้นหนึ่งนะอยู่ต้นหนึ่งผมอยู่ในกระถาง ผมไม่ปลูกไว้ในกระถางเดี๋ยว